สวัสดีครับผมนุนุชิตจาก KinKaew9shop วันนี้จะมารีวิวลำโพง BLUETOOTH นะครับ Fender Newport2 จะเป็นงั้นเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว Fender Newport2 นะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับ วันนี้ซื้อมาเองนะ สั่งมานะครับ ขอเล่าก่อนว่าผมเนี่ยชอบฟังเพลงมากๆนะครับ เวลาที่แบบเวลาว่างๆนะครับ เลยมองหาลำโพง BLUETOOTH นะครับ เสียงดีๆ เผื่อไว้ในเวลาทำงานหรือเวลาฟังเพลง แล้วก็ออกไปแบบนอกสถานที่ไปเที่ยวไปตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราอยากได้ลำโพงที่มันแบบพกไปแล้วก็ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กอะไร ขอให้เป็นลำโพง BLUETOOTH มีแบตเตอรี่ด้วย ก็เลยลองค้นหาข้อมูลดูแล้วก็ไปเจอเจ้าตัว Fender นะครับ Newport2 ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับ เจ้าตัว Newport2 นะครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็จะเป็นลำโพงแบบอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะที่เป็นลำโพง BLUETOOTH แนวคลาสสิกนะครับ มันจะคล้ายๆเขาเรียกว่าตู้กีตาร์ของ Fender ในสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีรอยแบบตรงนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงเนี้ยเป็นรอยบากๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นช่องลำโพงตรงนี้โลโก้นะครับ ขอบเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ตัวลำโพงเนี่ยนะครับ มีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่เบานะ น้ำหนักเนี่ยไม่เบาเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ตต่างๆในการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี AUX USB-A ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่เป็น power bank ได้นะครับ ไว้ชาร์จมือถืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็น USB-A ได้เลยนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จเป็นแจ็คอย่างนี้นะครับ เสียบนะครับ เข้าไปที่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีไฟสถานะเวลาชาร์จให้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ 12 ชั่วโมงนะ วันนี้ผมใช้มาเป็นสัปดาห์แล้ว คือมันไม่ได้เปิด 12 ชั่วโมงต่อเนื่องนะก็ยังแบตไม่หมดนะครับ ด้านบนเป็นอะไรล่ะ มาดูกันดีกว่านะครับ ด้านบนก็จะมีเขาเรียกว่าตรงนี้คือ pair นะครับ เป็นปุ่มที่กดไว้นะครับ เป็นปุ่ม pair นะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับ สามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้ 2 เครื่องนะครับ มือถือ 2 เครื่อง ตรงนี้ปุ่ม Duo ตรงนี้นะครับ หากเรามี Newport 2 2 ตัวเนี่ย เรากดเชื่อมต่อแล้วก็กด Duo ตรงนี้นะครับ เขาจะสามารถเอาลำโพง BLUETOOTH เจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัวNewport 2 เนี่ยนะครับ เป็นลำโพงสตูดิโอได้ก็คือฟังพร้อมกันเนี่ย2ตัวได้เลยนะครับ อันนี้คือ volume นะครับ volume หมุนขึ้นหมุนลงอย่างนี้นะครับมี volume มีอันนี้เป็นเสียงแหลมนะครับ อันนี้เบสก็คือเสียงทุ้มนั่นเองนะครับ เราปรับได้นะครับ อันนี้ไฟสถานะ เวลาเปิดนะครับ สวิตช์เขาก็จะเปิดแบบนี้นะครับ เนี่ยกดแป๊กขึ้นไป ก็จะมีเสียงกีตาร์เหมือน Fender นะครับ เพราะ Fender เนี่ยเขาทำกีตาร์มาก่อนนะครับ แล้วเขาก็ พอเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถฟังเพลงได้เลยนะครับ อันนี้เวลาเชื่อมต่อเนี่ยเขาก็จะชื่อ Fender Newport 2 นะครับ เราก็กดเชื่อมต่ออะไรต่างๆได้ไม่ยากเลยครับ ตอนนี้เป็น Bluetooth 5.0 เป็น Bluetooth 5.0 นะครับ การเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยเสถียรมากๆเลย ไม่ delay เพื่อนๆ บางคนเนี่ยมีปัญหาในการเชื่อมต่อ BLUETOOth นะครับ เวลาฟังเพลงฟัง YouTube เนี่ยเสียงกับภาพเนี่ยไม่ตรงกันนะ แต่รุ่นเนี้ยไม่มีปัญหาเลย เสียงกับภาพเนี่ยตรงกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมากับเจ้าตัว Woofer เนี่ย2ตัวนะครับใช้ด้านในจะอยู่ด้านในนะ เป็น Woofer 2ตัว แล้วเป็น tweeter 1ตัว ก็คือ มีลำโพงที่เป็นเสียงกลางเสียงทุ้มเนี่ยอยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีเสียงแหลมตัวหนึ่งนะครับ ให้กำลังขับเนี่ย30 วัตต์นะครับ 30 วัตต์เนี่ยก็ถือว่าดังมากแล้วครับสำหรับลำโพงตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ การใช้งานผมบอกไปแล้ว 12 ชั่วโมง น้ำหนักประมาณ 1.9 กิโลก็คือ 2 กิโลนั่นแหละนะครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับ ก็คือ 1 สีดำตัวนี้ที่เรานำมารีวิวก็คือ Black Gunmetal นะครับ ก็จะมีอีกสีหนึ่งก็เป็น Black Champagne Gold นะครับ แล้วก็เป็น Burgundy Champagne Gold แล้วก็ Burgundy Gunmetal นะครับ ก็คือจะมีอยู่ 4 สีนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไปนะครับว่าสีไหนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูข้างบนกันละ เรามาดูข้างล่างดีกว่า ข้างล่างไม่มีอะไรนะ <laughs> มันเป็นคู่มืออะไรต่างๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เป็นจุดยึดอะไรต่างๆ อันนี้ผมซื้อมารีวิวเองนะ เสียตังค์จ่ายตังค์เองนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะ คืออยากมาแชร์ให้เพื่อนๆว่าโหเสียงมันดีมากๆเลยครับ เรามาดูแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ในกล่องเนี่ยผมแกะไปแล้วแหละ อุปกรณ์เนี่ยมีอะไรมาให้อีกนะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาก็จะมีประวัติอะไรของ Fender นะแกะออกมานะครับ ก็จะมีตัวชาร์จที่ชาร์จเป็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็แจ็ค 3.5 เอาไว้ต่อ 3.5 นะครับ แล้วก็สาย USB นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวปลั๊ก Universal นะ สามารถใช้ได้ปลั๊กได้หลายประเทศนะครับ เราก็ใช้ตามประเทศไทยนะ ผมใช้ปลั๊กแบบนี้นะครับ แบบทั่วไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้ มีเท่านี้นะครับ มีที่ชาร์จ มีสาย USB-A นะครับ มีเท่านี้เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับ ขอเก็บกล่องไปนะครับ กล่องก็สวยงามดีนะครับเนี่ยนะครับ กล่องภายนอกเขาก็สวยงามดี เขียนว่า Newport 2 นะ ก็จะมีวิธีบอกนั่นนี่โน่นอะไรต่างๆนะครับนี่ Fender โอ้ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ แล้วที่สำคัญที่สุดของลำโพง BLUETOOTH นะ ก็คือเสียงถูกต้องไหมครับ ทีนี้เราอยากให้เพื่อนๆมาฟังดูเสียงเนี่ย เจ้าตัว Fender เนี่ยเสียงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ แนะนำให้เพื่อนๆใส่หูฟังก่อนนะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
No deep brown eyes, no golden skin.
เสียงร้องเสียงอะไรเงี้ยชัดแบบมีรายละเอียดสูง พร้อมกับเสียงแหลมที่เรียกได้ว่าเสียงแหลมเนี่ยพอประมาณไม่บาดหูนะครับ คือโดยรวมเนี่ยมันกลมกล่อมมากเลยนะครับ เป็นลำโพงที่แบบว่าเท่าที่ผมได้สัมผัสมาคือตัวเนี้ยคือที่สุดในตอนนี้นะคือเสียงดีมากๆเลยครับในลำโพงที่แบบตัวเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ เสียงเนี่ยกระหึ่มเกินตัวไปมากจริง ๆ เลยครับ หากเพื่อนๆนะครับชอบแบบลำโพงตัวเล็กพกพาเป็นลำโพง BLUETOOTH ที่ไม่ใช่ลำโพงสเตอริโอนะครับ ถ้าซื้อมา 1 ตัวเนี่ยนะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ Fender นะครับ Newport 2 ตัวนี้เลย เสียงดีมากๆเลยครับ หรือถ้าหากใครชอบที่เป็นสเตอริโอนะครับอยากเอาไว้ดูหนังที่เสียงแยกซ้ายขวาเนี่ยชัดเจน เพื่อนๆก็สามารถซื้อมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ต่อเป็นแบบดูโอได้นะครับ ก็จะกลายเป็นลำโพง Fender ตัวเนี้ย2ตัวนะครับแล้วก็แยกซ้ายขวาได้ด้วยครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะครับ คือผมเนี่ยประทับใจเจ้าตัว Fender Newport 2 เนี่ยมากๆเลยนะครับ ใครเนี่ยที่กำลังมองหาราคาลำโพง BLUETOOTH ที่ราคา 5,000 ไปปลายๆนะ ผมได้มาราคาประมาณ 5,000 5,900 นะครับ แล้วแต่ช่วงนะเขาก็จะจัดโปรโมชั่นนั่นนี่นู่นนะเพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ไปใช้โค้ดส่วนลดหรืออะไรเนี่ยที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝาก Fender Newport 2 ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ คือแบบ ไม่ได้มาอวยนะครับแต่มาบอกเพื่อนๆว่ามันน่าใช้มากๆเลยนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยแบบดีแล้วก็ดีเกินคาดจริงๆนะครับ ใครหาลำโพง BLUETOOTH ราคาประมาณนี้อยู่ แล้วก็แบบพกพาแบบนี้นะครับ เป็น power bank ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ เจ้าตัว Fender Newport 2 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ